สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่แท็กครับ
ครับ
อ่ะเป็นไงบ้างครับพี่มาถึงงานนี้ฮะ
ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะฮะสถานที่แห่งนี้นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทางวุฒิศักดิ์ด้วย
ครับ
ที่เอาแบรนด์ของแท็กแล้วก็แบรนด์ของบาร์เบอรี่เนี่ยไปไว้ในวุฒิศักดิ์นะครับ
อ่า
รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากครับ
อืมครับพี่ครับแล้วตรงนี้ผลิตภัณฑ์ของพี่มีตัวไหนบ้างครับที่โอ้โหเด็ดมากๆฮะ
ก็มีทั้งโฟมทั้งมาร์กแล้วก็ทั้งกันแดดครับผม
อ่าแล้วตัวไหนเด็ดครับพี่
เด็ดทุกตัว
เด็ดทุกตัว
นะครับ เพราะว่าเราคัดสรรมานี่เด็ดทุกตัว
อืม
ครับ
แล้วในฐานะที่พี่เป็นดาราเป็นศิลปินเนี่ยพี่มีการดูแลตัวเองไงบ้างครับ
คือแน่นอนครับผู้ชายอย่างผมเนี่ยจะไม่ค่อยดูแลตัวเองมากนะฮะก็ต้องมีอะไรที่มันดูแลตัวเองแล้วก็ใช้ได้จริงกับชีวิตจริง ๆ แล้วก็ชีวิต
อืม
เป็นดาราด้วยอย่างเช่น ถ้าโฟมล้างหน้าเนี่ยผมจะทำที่แบบล้างเครื่องสำอางได้ในตัวเดียวกันครับผม
ครับ
แล้วก็มาร์กก็ละ มาร์กเสร็จแล้วโดยไม่ต้องล้างออกกันแดดนี่คือกันแดดยาวๆไปเลย
ครับ
แล้วสามารถลงน้ำเล่นได้เลย
อืม อืมให้พี่ฝากผลิตภัณฑ์นิดนึงครับสำหรับแบรนด์แท็กฮะ
ก็ยังไงฮะใครที่เป็นผู้ชายผู้หญิงหรือว่าเก้งกวางที่แบบไม่ต้องเยอะอะไรมากอย่าลืมนะฮะแบรนด์แท็กฟาสโฟมครับรับรองว่าเจ๋งแน่นอนครับ
ครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
อ่ะภรัณยูตาคุณแล้วล่ะเราติดตามผลิตภัณฑ์คุณมานานพอสมควรเลยทีเดียว
ขอบคุณมากครับ
วันนี้สำเร็จเรียบร้อยแล้วก็ไว้วางใจมาขายใน Health Club by บริษัทด้วยทำไมครับแท็กครับ
ครับ เพราะว่าผมไปอ้อนคุณพัดมาครับผม
อ๋อ
ขอขายหน่อย เพราะว่าแน่นอนครับผมพุทธิศักดิ์เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้ว
ครับ
ผมว่าทั่วเอเชียเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็อยากจะเข้าไปเป็นครอบครัวอีกหนึ่งครอบครัวของวุฒิศักดิ์ครับผม